กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวจัดโต๊ะคอมทุกคนด้วยนะคะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานโต๊ะคอมต่างๆ แล้วก็ในคลิปนี้ไม่อยากจะเน้นเรื่องของสเปคอะไรมากมาย เพราะเราไม่ได้จะมาขายของ แต่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานโต๊ะที่คิดว่าน่าจะครบสุดและในบรรดาการจัดโต๊ะคอมของใครหลาย ๆ คน มีตั้งแต่หลักร้อยยันถึงหลักหมื่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทีมงานที่เขาใช้กันจริง ๆ เนี่ยโต๊ะตัวไหนจะน่าประทับใจบ้าง หรือคนที่กำลังมองหาอยู่ก็จะได้ประโยชน์ในการดูคลิปนี้ด้วย โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามไปดูพร้อมกันได้เลย ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่โต๊ะแรกของ editor ของเรานะคะ คุณต้นนั่นเอง
Ton Bonsuan Pen Con Utaladit, Sawad D Krub.
อ่ะ อันนี้คุณใช้อะไรอยู่ครับผม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโต๊ะของ fennix
ตัวนี้เนี่ยเราใช้มาเกือบปีหนึ่งแล้ว ราคาเขาก็ดีด้วย เพราะว่าเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า เริ่มต้นประมาณ 6,000 กว่าบาทนี่แหละ แล้วเพื่อนๆได้ไซส์โต๊ะที่ใหญ่มาก ประมาณ 160 น่าจะได้อยู่นะ
อืม 160คูณ80หรือเท่าไหร่นี่แหละใหญ่มาก
แล้วก็ได้เป็นแบบ top ลายไม้สวยๆแบบนี้เลย คุณต้นก็ประจำโต๊ะนี้มาเกือบปีครึ่งแล้ว ให้คุณแชร์ให้ฟังดีกว่าว่า ลองใช้มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวที่ใช้ตอนเนี้ยคือเราใส่ล้อเข้ามาในเก้าอี้เนาะเออ
ใส่ล้อเข้ามาในโต๊ะ
ใส่ล้อเข้ามาในโต๊ะมันก็เลยจะมีแบบปัญหาที่ว่าโต๊ะมันสูงเกินไปบางทีเวลาแบบนั่งทำงานอ่ะมันจะปวดตรงข้างหลังเพราะว่าเหมือนสรีระมันไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็ surface ตรง top โต๊ะอะถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็แบบวางจอวางอะไรได้ค่อนข้างเยอะอาจจะมีปัญหาบางจุดที่แบบว่าบางทีน้ำหนักตัวเราเยอะหรือว่ามีคนมากดโต๊ะเนี่ยมันก็จะเอนง่ายหน่อย ปึ๊บเนี่ยบางทีก็โยกละ
<laughs> นิดหน่อยอะ
แบบนิดเดียวก็แบบไปแล้วส่วนเรื่องมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์เดียวแต่ต้องระวังอาจจะเรื่องของน้ำหนักถ้าสมมุติว่าวางของที่มันน้ำหนักเยอะเกินไปพวกจอหรือบางคนวางคอมพิวเตอร์เนาะมันก็อาจจะแบบขึ้นลงช้านิดนึงเพราะมันเป็นมอเตอร์เดียว
ก็สำหรับล้อที่เฟซเลือกติดเข้ามาด้วยความที่เราอยู่ในออฟฟิศก็ต้องมีการขยับย้าย location หรือว่าตอนทำความสะอาดมันก็จะเลื่อนง่าย แต่ข้อสังเกตก็คือมันจะต้องเพิ่ม gap ความสูงโต๊ะขึ้นมา จากเดิมโต๊ะพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วประมาณ 75 เซน 70 เซน พอมีล้อเข้ามาอีกประมาณ 5 เซนน่ะมันก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมากๆ อาจจะเหมาะกับคนที่ตัวใหญ่หน่อย อย่างเฟซตัวเล็กก็ต้องทำการแบบ ยกไหล่ขึ้นมาเยอะมากขึ้นในการทำงาน
อืมอืม
ถ้าเกิดใครใช้งานแบบหลายๆชั่วโมงอาจจะรู้สึกตรงส่วนนี้นะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นโต๊ะราคาประมาณ 6,000 ที่ดีมากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดยิ่งกดช่วงแบบโค้ดลดต่างๆ อาจจะเหลือแค่ 5,000 4,000 เอง
อืมอืม
ก็ฝากไว้ถ้าเกิดใครกำลังมองหาโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่ราคาประหยัดไม่แพง โอเค fennix ก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่ก็จะมีข้อสังเกตตามมาตามงบประมาณของเขาค่ะ จึงเรามาถึงที่ Content Writer ของเรากันบ้างนะคะ
สวัสดีครับ
You are guy content writer skipped writer everything. สวัสดีครับ
ใครครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อกายครับ เป็น Content Writer เป็น Script Writer และเป็น
Everyday ทุกอย่าง
Everything ของที่นี่ครับผม
เดี๋ยวให้พี่กายมาแชร์แล้วกันไหนใช้อะไรอยู่คะโต๊ะ
ตอนนี้ใช้เป็นโต๊ะ Lunio Ergo Space One
Space One
ราคาก็หมื่นนิด
อันนี้สำหรับไซส์เริ่มต้นประมาณ 120 เซนเนาะ
ๆ 20คูณ60 ใช่
อ่ะมาดูกันว่าโต๊ะราคา10,000ที่กายใช้มาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนละกัน
ผมว่ามันค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะ ค่อนข้างคุ้มราคา เพราะว่า 1 คือความหนามันถ้าเทียบกับโต๊ะอื่นในออฟฟิศเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างหนาเลย เป็นแบบมอเตอร์คู่นะครับ ส่วนตัวผมอะค่อนข้างชอบยืนทำงาน พอเป็นมอเตอร์คู่มันก็จะกดขึ้นแล้วมันจะเงียบ และมันรับน้ำหนักได้เยอะ ดูจาก gadget ทั้งหลายที่อยู่หน้าคอมผมนะครับผม ก็จะมีทั้ง Play 5มีทั้งชั้นวางของแล้วก็จอ รับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็เวลาเอาขึ้นลงมันจะไม่มีความโคลงเคงไม่ส่าย
แต่ส่วนตัวเฟซอะชอบโต๊ะนี้ตรงเรื่องของการดีไซน์เว้ยถ้าเกิดใครเป็นสายจัดโต๊ะคอมแล้วเน้นเรื่องของบ้านมินิมอล
อืม ใช่ใช่ใช่
ขาตัวเนี้ยสวยมากแทบจะสวยสุดในบรรดาที่เราลองเล่นลองจับกันมาแล้ว
ใช่แล้วก็เป็นสีขาว clean ทั้ง top โต๊ะทั้งขาเลยแล้วก็เป็นขาเหล็กด้วยแข็งแรงมาก
ส่วนตัวเฟซก็มองว่าคุ้มค่านะกับ 10,000ถ้าเลือกเรื่องของการดีไซน์ความ
ใช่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 
smooth ในการปรับขึ้นลงแล้วพี่กายอ่ะเป็นคนเดียวในออฟฟิศที่น่าจะใช้งาน
ที่ยืน ที่ยืนทำงานเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนตลอดเวลา
อาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะได้โต๊ะปรับไฟฟ้าดีไซน์สวยราคาสูงหน่อยแต่พรีเมียมแน่นอน
ใช่
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีมีข้อเสียอะไรไหมพี่ไก่
ข้อเสียเหรอรู้สึกว่าความกว้างมันอะประมาณ60เซนใช่ไหมแล้วปกติอะเวลาผมนั่งอะผมจะนั่งแบบ เอาแขนมาเท้า ขึ้นไปอย่างนี้เลยทำให้แบบระยะสายตาระหว่างจอกับสายตามันจะแคบหน่อยอาจจะทำให้รู้สึกปวดตานิดๆเพราะว่าส่วนหนึ่งผมใส่เป็นแขนจับจอด้วยมันก็เลยแบบจะใกล้ตานิดนึง น่าจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่แบบรู้สึกว่ามันแคบไป
ถ้าเกิดได้ไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะ
โอเคขึ้นใช่
ถูกใจก็ได้ โอเคก็เป็นประมาณนี้ค่ะขอบคุณพี่กายมากๆครับผม
อืม ครับ
ตึ้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณคือใครครับ
Bim Gigolo just Gigolo. สวัสดีครับ
ผมบีม น่าจะตัดคลิปนี้แหละครับ โอเค
โอเคเจ้าบีมอยู่ใช้โต๊ะอะไรอยู่ครับผม
โต๊ะที่ผมใช้นี่น่าจะเป็นโต๊ะของ IKEA นะ ราคาประมาณ 2,000 กลางๆ
ใช่
หลักๆที่ใช้มาผมก็รู้สึกว่าเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างแข็งแรง ลองขยับให้ดูเลยก็
จอขยับอย่างเดียว
นี่ จอขยับนะแต่โต๊ะไม่ขยับเลยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงในราคา budget อย่างของผมเนี่ยจะวางจอไว้2จอนะก็จะเต็มโต๊ะอยู่พอสมควรขนาดโต๊ะก็จะประมาณ120 คูณ70
120 ก็หลักๆที่เฟซตัดสินใจเลือกตัวนี้มาก็คือด้วยความที่ออฟฟิศเราอ่ะจะเห็นว่าเป็นโทนขาวเกือบหมดเลยเราก็เลยมองหาโต๊ะของ IKEA ที่ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ดีไซน์สวยรวมไปถึงว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันหลายๆตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะ sync กันเนี่ยอย่างอันเนี้ยเฟซมีทำไว้2ตัวติดกันดูดิมันดูดีมากๆเลยนะแล้วถ้าเกิดมองจากด้านล่างเขาก็จะมีการค้ำด้วยคานเหล็กอะไรต่างๆคือมันแข็งแรงพอสมควรเลยเพราะเฟซเคยเจอปัญหาโต๊ะ IKEA ที่ราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยพอใช้เป็นนานๆมันก็อาจจะแอ่นบริเวณตรงกลางได้กับการใส่แขนจับจอเยอะๆแบบนี้ก็เลยคิดว่า choice เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจเลยบางคนอาจจะมองว่าตัว top โต๊ะอาจจะบางไปหน่อยแต่ส่วนตัวลองใช้งานมาก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไร surface ก็กันน้ำได้ดีใช้นั่งกินข้าวกินขนมกันได้ตามปกตินะคะอาจจะเป็นตัวเลือกถ้าเกิดใครมองหาโต๊ะสีขาวราคา 2,000 จาก IKEA ประกอบง่ายไม่ยุ่งยากอันนี้ก็คือโอเคมากๆเหมือนกันเท่าที่ลองใช้งานมารวมไปถึงว่าเฟซเองอ่ะมีซื้อ option เสริมจาก IKEA มาเป็นที่เก็บสายไฟแล้วก็สามารถมาล็อกติดกับโต๊ะได้ทำให้โต๊ะมี ที่เก็บสายจัดสายได้ดีมากขึ้นข้อสังเกตก็คือมันไม่สามารถจะปรับระดับได้
ผมว่าระดับความสูงกับเก้าอี้อะไรเงี้ยก็โอเคแล้วในการใช้งานทั่วไปไม่ได้สูงมากเกินไปอยู่ในระดับที่โอเคครับ
เพราะของเราก็วางคอมไว้ที่ด้านล่างสายก็เน้นเป็นการเอาเทปมาติดเข้าไปไทยประยุกต์ที่หลุดไปแล้ว
ใช่ครับ ไทยประดิษฐ์ที่หลุดไปแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอีกช้อยตัวเลือกแล้วกันถ้าเกิดใครกำลังมองหาโต๊ะที่แบบไม่อยากเจอปัญหาเรื่องของการแอ่นตรงกลางแล้วก็อยากได้ของ IKEA ที่มันซื้อง่ายๆนี่ก็ฝากไว้น่าจะเป็นตัว IKEA Constant ตัวเนี้ย120 เซนแต่มันก็จะมีไซส์ใหญ่มากกว่านี้ด้วยราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกซื้อเลือกไปใช้งานเลยค่ะ โอเคค่ะเรามาที่โต๊ะของฝ่ายตากล้องนอนว่างนะแนะนำตัวหน่อยครับ
TTP Minen Pen Camera Nakarb. Sawad D Krub.
ผมชื่อเม่นเป็นตากล้องอยู่ช่องเฟซนี่แหละ
สำหรับโต๊ะคุณเม่นตอนนี้ใช้เป็นของ IKEA
ใช่
แต่ว่ามันพิเศษตรงที่
มันปรับระดับได้
แต่
แต่ นี่การปรับระดับมันเป็น automatic มือ ตึ๊บ
<laughs> ดึงมาปุ๊บ
ดึงออกมา
เป็นไง
นี่มันปรับระดับได้เหมือนกันแค่ต้องใช้มือ
ก็หลักๆที่เฟซตัดสินใจเลือกตัวนี้มาเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีงบประมาณเยอะสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ลองไปดูของ IKEA มาพร้อมกับของบีมเลยเลยเลือกมาเป็นตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งนอกจากที่มันจะได้เป็นมือหมุนแล้ว ขนาดโต๊ะมันใหญ่มาก
ใช่ใช่
พอเราวางจอ2จอมันยังมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆที่จะสามารถวางพ็อปอื่นๆตกแต่งนู่นนี่นั่น จากที่ลองใช้งานมาคุณเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
คือมันก็จะมี
โยกบ้าง
โยกนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบฮู้ขนาดนั้นคือวางของหนักๆอ่ะมันไม่โยกมาข้างหน้าเออ
ส่วนใหญ่มันก็น่าจะเป็นแบบว่าด้วยขนาดของโต๊ะการกระจายน้ำหนัก
ใช่ใช่
แต่ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่เฟซตัดสินใจเลือกซื้อมาเพราะหวังว่ามันจะไม่แอ่นตรงกลาง
อืมอืม
เพราะ top มันแบบค่อนข้างแข็งแรงเนาะคล้ายๆกับตัว
ใช่ใช่
Constant ของบีมเลยเนี่ยใส่แขนจับจออะไรก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม
แล้วก็อันเนี้ยที่เราเสริมมาเหมือนกับของทั้งต้นพี่กายก็คือมีล้ออยู่ที่บริเวณด้านล่าง ด้วยความที่งานเราอ่ะมันต้องถ่าย อยู่ตลอดเนาะ
ใช่ใช่
มันก็ต้องมีการขยับโยกย้าย 1 2 3 4 ถ้ามายังนั่งยกกันตลอดเวลาก็คือแบบหลังหัก
ใช่ก็แค่เพิ่มแบบตัวเนี้ยที่เก็บสายมา
อ๋อ
เออแล้วมันก็จะเหลือแบบสายแค่แบบน้อยแล้วก็ขยับได้เยอะและอีกอย่างมันมีตัวเนี้ยมาตั้งรับน้ำหนักเออมันทำให้แบบโต๊ะเราอะไม่ได้รับน้ำหนักเยอะขนาดนั้นมันก็เลยเหมาะที่เอามาถ่ายด้วยเออแล้วก็แค่เพิ่มไฟไปนิดนึงคือก็สวยละต่อให้แบบถ่ายคีย์บอร์ด3-4ตัวมันก็ยังไม่รู้สึกว่าแน่นหรือว่ารกยังแบบเหลือที่ให้แบบจัดแบบเออพ็อปได้เยอะๆหลากหลายเออไม่ได้รกอะไร
เอา แต่ถ้าเกิดมีคนออกไปใช้งานทำงานทั่วไป บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมุนเนี่ยค่อนข้างเสียเวลาหรือว่าในเรทราคาประมาณ
อืม
6,000 7,000 เนี่ยอาจจะได้โต๊ะเหมือนกับต้นแล้ว
อืม
ที่เป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นช้อยละกันว่าแบบเราชอบสไตล์ไหน
เออ
แต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบ IKEA
อืม
หน้าตาประมาณนี้ก็คือลองไปตามกันได้ อันนี้มาแชร์ให้ฟัง
ใช่ใช่
ครับผม Welcome ทุกคนอีกห้องหนึ่งที่บริเวณชั้น2นะคะ จริงๆห้องนี้ก็มีใช้ถ่ายงานบ้างนิดหน่อย แล้วก็มีโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าอยู่2ตัวด้วยกัน เป็น2ตัวที่มูลค่าสูงมากๆ มาเริ่มดูที่ตัว Secret Lab กันก่อน ตัว Secret Lab เรามีลงรีวิวไปแล้ว แล้วก็ค่าตัวของเขาอันเนี้ยเฟซจบมาเกือบๆประมาณ 50,000 ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าแค่เบสโต๊ะมันก็ประมาณ 30,000 แล้ว จากที่ลองใช้งานมาเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่ง เฟซชอบตรงที่เขาอะใส่เหมือนรางปลั๊กมาแล้วเรียบร้อย จะมีสายออกมาจากโต๊ะแค่เส้นเดียวเท่านั้นไปเสียบใช้งาน แล้วก็สามารถควบคุมได้หมดเลย มันดูคลีนมากๆ ข้างล่างคือไม่มีสายอะไรมากองให้รกเลยนะ เป็นโต๊ะที่จัดสายไฟน่าจะง่ายที่สุดแหละเท่าที่ลองใช้งานมา แต่ข้อสังเกตคือถ้าเพื่อนๆอยากได้ของเสริมไม่ว่าจะเป็นแขนจับจอการติดไฟ RGB หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวกแท่นวางเนี่ยมันก็ต้องซื้อของเขาเพราะเขาออกแบบมาแล้วโดยเฉพาะแขนจับจอเนี่ยจำเป็นมากๆแล้วแขนอันนึงเกือบๆ 9,000 บาทบ้างก็ราคาสูงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะเหมาะกับคนที่มีงบไม่จำกัดแต่อยากเน้นความ branding แล้วก็ระบบ system ของเขาส่วนอีกหนึ่งข้อสังเกตอันนี้เฟซก็เพิ่งมาเจอตอนหลังจากที่ทีมงานลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ลองเล่นกับ Magnetic Keyboard พอเราใช้งาน Magnetic เนี่ยมันจะมีอาการหลอนเกิดขึ้นถามว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรมันอาจจะเกิดมาจากโต๊ะเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กคือมันจะดูดอยู่แล้วแต่พออันเนี้ยเป็นสวิตช์แม่เหล็กมันอาจจะมีการส่งสัญญาณรบกวนอะไรกันสักอย่างทำให้ตอนเล่นเกมด้วย Magnetic Keyboard ก็จะมีปัญหานะคะทำให้ไม่ค่อยได้มาถ่ายเล่นเกมโต๊ะนี้เยอะสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่อยากจะกลับไปบอกในคลิปรีวิวเหมือนกันถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วเจอปัญหาส่วนนี้เฟยก็ต้องขออภัยมากๆนะคะที่ไม่ได้ test การใช้ Magnetic Keyboard เลยแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอแบบนี้เหมือนกันเพราะเราลองใช้แต่โต๊ะไม้มาตลอดเนาะแต่พอเนี้ย surface ด้านบนของเขามันเป็นเหมือนแม่เหล็กดูดปุ๊บไปมาได้อาจจะเป็นข้อสังเกตมากๆสำหรับใครที่ใช้ Magnetic Keyboard ค่ะถัดมาอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องเหมือนกันตัวเนี้ยเฟซเคยใช้เป็นโต๊ะตัวประจำของเฟซถ้าหลายๆคนได้ดูในคลิปห้องทำงานในฝันอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ภูมิใจมากๆเพราะมันเป็นการเลือกซื้อของแยกชิ้นกันแต่มาประกอบในงบราคาไม่เกิน 15,000 ตัวขาตั้งพวกมอเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าจากทาง Bewell นะคะเฟซซื้อมาประมาณแค่ไม่ถึงหมื่นอะทุกคนก็ถือว่าราคาถูกมากๆซื้อจาก Mercular นะแล้วตัว top โต๊ะเป็น top โต๊ะของ IKEA ขนาดประมาณ180 เซนซึ่งราคาที่เขาขายอะมันเป็นเคาน์เตอร์ครัวอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเลยเป็นไม้วอลนัทลายสวยมากแต่ราคามันแพงทุกคนแต่เฟซอะไปบังเอิญเจอที่เป็นเหมือนโซนมือสองแต่มันจะมีตำหนินิดหน่อยแล้วก็มาขัดแล้วก็ทาน้ำมันเพิ่มแล้วก็ได้มาในราคาแค่ 2,400 เท่ากับโต๊ะตัวนี้เนี่ยได้มาไม่ถึง 15,000 นะคะในขณะที่ถ้าเกิดเราไปซื้อจากแบรนด์อื่นๆหรือว่าสั่งผลิตราคาอาจจะพุ่งไปเกือบ 20,000 ได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่ส่วนข้อสังเกตด้วยความที่เฟซอะขนย้ายของค่อนข้างบ่อยทำให้น็อตบริเวณด้านล่างอาจจะหลวมมันไขเริ่มไม่แน่นแล้วก็อาจจะไม่แนะนำสำหรับใครที่ต้องย้ายจากบ้านไปคอนโดคอนโดไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอปัญหาส่วนนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณซื้อไว้ที่บ้านไม่ได้ขยับไปไหนเน้นติดล้อหมุนไปมาจากโต๊ะคอมอันนี้ก็ค่อนข้าง work ค่ะ มาถึงห้องที่เฟซใช้งานเป็นประจำใช้ทุกวัน แล้วก็ใช้งานจริงแบบ real ๆ ไม่ได้มีการจัดอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะโดยโต๊ะที่เฟซใช้ตอนนี้ก็จะเป็นของ Dreamdesk ไซส์ประมาณ 140 หรือ 160 เนี่ยแหละ เป็นโต๊ะที่ใช้มาตลอดเกือบๆ3 ปีได้แล้วนะทนมากๆ เป็นโต๊ะปรับระดับ แต่ก็ไม่ค่อยปรับระดับเหมือนกับต้นสักเท่าไหร่ หรือว่าที่พี่กายใช้คุ้มๆอันนั้นคือคุ้มจริงๆ หลักๆโต๊ะนี้ก็จะมีการใส่พวกล้อเข้ามาเพิ่ม เพื่อจะได้ขยับโยกย้ายต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้น ถามว่าปัญหาของตัวนี้เจออะไรบ้างไหม ส่วนตัวเฟซยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะคะ ตลอดการใช้งาน 3 ปี เอาของกินมากินหน้าโต๊ะคอม วางน้ำก็ไม่ได้เจอปัญหาว่าแบบมันจะพองขึ้นมาหรือเป็นรอยคราบน้ำอะไรต่างๆ แต่ที่ น่าจะเป็นข้อสังเกตอาจจะเกิดจากตัวเฟซเองด้วยที่เราแบบย้ายออฟฟิศกันบ้าง แล้วทำให้พวกแกนหมุนของเขาอ่ะมันงอทำให้การกดโต๊ะขึ้นลงมันจะไม่ค่อย smooth เหมือนกับตอนแรกๆสักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นความผิดของเราเองในการที่ถอดประกอบอะไรต่างๆนะคะ แต่โดยรวมใช้ดีมากๆ ค่าตัวตอนนั้นน่าจะประมาณหลักหมื่นเนี่ยแหละ แต่เท่าที่เฟซไปเช็คข้อมูลล่าสุดเหมือนทาง Dreamdesk ไม่ได้วางจำหน่ายแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโต๊ะที่ใช้งานได้ดีเลย ข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง น่าจะเป็นโต๊ะสามัญประจำบ้านของใครหลายๆคน นั่นก็คือโต๊ะ IKEA ถ้าเพื่อนๆลองไปจัดเซตกันเนี่ยแบบไซส์เล็กๆ120 100ใช้ขาไม่ต้องอะไรมาก แน่นอนว่าไม่ถึงพันนะคะ หลักร้อย ถามว่าใช้ดีไหมในการเอามาเป็นโต๊ะคอมวางจอ คือมันก็สามารถใช้งานได้นะ ราคาหลักร้อยเนี่ย แล้วดีไซน์มันก็สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ประกอบง่ายด้วย ซื้อขาแยกอันละประมาณ100กว่าบาท ท็อปโต๊ะอีกไม่กี่ร้อยอ่ะก็คือเอามาใช้งานได้เลยเหมาะกับพวกเด็กหอบ้าง หรือคนงบประมาณไม่เยอะอยากเอาโต๊ะมาเน้นทำงานวางโน้ตบุ๊กเล็กๆน้อยๆคือใช้งานได้ดีเลย แต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอกันก็คือเรื่องของโต๊ะแอ่นตรงกลาง ส่วนใหญ่อะจะเจอกับคนที่ใช้แขนจับจอ มันก็จะงอลงไปเรื่อยๆ คือแรกๆอะเฟซยอมรับว่าเฟซไม่ได้เจอปัญหานี้กับโต๊ะที่แบบตั้งแต่ความยาวเนี่ย120 140จนไปถึง200เราไม่เจอปัญหาเลย จนวันหนึ่งเราย้ายออฟฟิศเราก็มาพบว่าเฮ้ยโต๊ะมันแอ่นแต่มันแอ่นเฉพาะตรงที่มีแขนจับอะกดลงไปเท่านั้น แต่มันก็ใช้งานมาเกือบปี 2 ปีแล้วนะ ก็ถือว่าทนมากๆ แล้วก็ไส้ในของเขาอะมันจะไม่แน่นเหมือนคอนเทนต์ที่บีมใช้หรือว่าคุณเม่นใช้ อันนั้นก็จะแน่นมากกว่าแต่ตรงเนี้ยด้านในมันจะเป็นเหมือนลังกระดาษไม้อัดรวมไปถึงถ้าเกิดโต๊ะโดนน้ำเยอะๆก็อาจจะทำให้น้องอะลอกขึ้นมาได้ตรง surface ด้านหน้านะคะ แต่มันก็ถือว่า คุ้มกับราคาเท่านี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของการ customize เพราะมันมีสีให้เลือกเยอะ รวมไปถึงว่าตัวขา อันนี้เฟซเลือกมาเป็นแบบเป็นล้อ มันก็จะสไลด์ขยับไปได้ หรือจะเป็นขาแบบล็อกอยู่กับที่เลยก็มี คือมีขาให้เลือกเยอะมากนะคะ ฝากไว้ประมาณนี้ หรือใครที่ใช้แบบนี้กันอยู่ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันได้ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆเนาะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ที่เรามาแชร์ประสบการณ์การใช้โต๊ะคอมในรูปแบบต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆชอบโต๊ะคอมของใครมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเผื่อเราจะเอามาให้ดูทั้งโต๊ะเลยว่าเขาจัด setup กันยังไงบ้างเนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ในการเลือกซื้อโต๊ะคอมกันในอนาคต ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราแล้วก็ช่อง FreshZ ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย